ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้จะนำเสนอเรื่อง ภาวนาประทานในประเด็นของ เนกขมะบารมี ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการเจริญกุศลส่วนเหตุนั่นเอง ถ้าฟังลองสังเกตดูจะพบว่า กุศลธรรมส่วนเหตุที่จริงสรุปแล้วก็ไปอยู่ที่อริยมรรคมีองค์8ประการหรือว่า ไตรสิกขาได้แก่ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง เพียงแต่ว่าเป็นการเน้นย้ำในจุดใดจุดหนึ่ง แต่ว่ามันก็แผ่ไปถึงจุดเราอื่นด้วย อย่างศีลเนี่ยมันก็แผ่ไปสู่ทาน แผ่ไปสู่เนกขมะแผ่ไปสู่ปัญญาสู่สัจจะสู่อธิษฐานสู่เมตตาสู่เบกขาก็ไปได้หมด เพราะว่าเป็นกระบวนการของธรรมะหรือกระบวนของกุศลธรรม คำว่าเนกขมะเนี่ย มันเป็นคำคำเดียวกับคำว่าบวช หรือคำว่าบรรพชาคำว่าบรรพชิต ก็เนื้อหาสาระแล้วก็คือ การดึงกายดึงจิตของตนออกไปจากอำนาจของกิเลส ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นไปในเรื่องเพศเนี่ยเป็นเบื้องต้น แต่ว่ารายละเอียดเวลาพูดเรื่องพรหมจรรย์ก็จะทรงแสดงไว้เยอะ ที่ท่านสรุปรวมไว้ก็เป็น10ระดับด้วยกัน ก็เป็นเรื่องความเข้มข้น พระเนคขมะท่านจึงนิยามไว้ว่า มีอันออกจากกามและจากมีโชคเป็นลักษณะ ลักษณะของเนคขมะก็คือ การดึงกายดึงจิตออกจากกามแล้วก็ตัวการใหญ่จริงๆเนี่ยมันเน้นไปการออกทางกายก่อน ก็ได้การออกบวชเป็นนักบวชทั้งหลายในโลกเนี่ย โดยเนื้อหาสาระเราจะเห็นว่านักบวช ในทางเอเชียเรา ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มีคู่ครอง เพราะว่าเน้นไปการงดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ แต่ในขณะเดียวกันผู้ฤาษีชีไพรในสมัยพุทธกาลในก่อนพุทธกาลก็มีเป็นอันมากนะฮะที่มีบุตร มีครอบครัวและบางทีก็มีลูกเต้า ในปัจจุบันเราก็มีลักษณะอย่างนั้นที่ว่าปฏิญาณสถานะเป็นนักบวช แต่เป็นนักบวชในความหมายของเขาคล้ายๆกับโปรเตสแตนต์หรือแม้แต่ว่าอิสลามเนี่ยอิสลามที่จริงก็ไม่มีนักบวชนะฮะ ก็ไม่ได้เน้นไปที่การงดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ แต่ถ้าเรามองเนื้อหาสาระในการประพฤติพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงไว้ในพรหมจริยสูตรแล้วจะชัดเจนฮะ บอกว่าการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยเพื่อ สี่ประการนะฮะ คือสังวรายะเพื่อความสำรวม แล้วก็ ปานะก็คือเพื่อละ แล้วก็วิราคะก็คือเพื่อปราศจากหรือคลายความกำหนัดในทางเพศ แล้วก็นิพพานายะก็เพื่อนิพพาน มันก็มีคำอยู่แค่ สี่คำแต่นั้นเอง แต่เราเห็นว่ามันเป็นส่วนของเหตุ คือปานะก็ดีนะฮะแล้วก็ สังวรสำรวมก็ดีเนี่ยก็เป็นศีลนะสำรวมก็เป็นศีล ปานะมันก็อยู่เนี่ยในสัมมาวายามะที่ว่าเนี่ย แล้วก็วิราคะก็เป็นผลปรากฏขึ้นภายในจิต ตรงนี้ก็อยู่ในกลุ่มของนิโรธเช่นเดียวกับนิพพานเพราะงั้นตรงนี้ถ้าเรามองดูให้ดีแต่ที่จริงก็คือ เป็น อริยมรรค กับเป็นนิโรธ ก็แต่ว่าเน้นไปที่ศีลสิกขากับจิตสิกขา แต่ว่าโดยผลการปฏิบัติตามหลักของศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาก็เกิดนะ โดยธรรมดาเป็นกระบวนการของธรรมะ แต่แนวเนกขัมมะบารมีเป็นแนวที่บวชถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ คือไม่ใช่เป็นภิกษุ แต่ว่าเป็นผู้ฤาษีเป็นดาบสเป็นนักพรต ถึงอย่างมากก็จะไปรักษาแค่8ข้อ เพราะศีล8กับศีล5เนี่ยเขามีตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเราก็ไม่รู้นะฮะ พระเจ้าทรงบัญญัติในรูปปฏิรูปไม่ใช่บัญญัติสร้างขึ้นใหม่เลย เพราะจริงๆแล้วมันก็มีอยู่ในชาดกทั้งหลายนี่บ่งบอกให้เห็นว่าการรักษาศีล5กับศีล8ได้มีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะการรักษาศีลที่เน้นไปการออกจากกามจริงๆ พอท่านบัญญัติท่านก็บัญญัติแบบไต่บันไดขึ้นไปไม่ใช่ว่านิ่งๆไปถึงก็ สำรอกกามราคะออกไปจากจิตได้เลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก เพราะในชั้นแรกก็ทำยังไงอย่าไป ละเมิดสิทธิในคู่ครองของบุคคลอื่นอย่างที่เคยอธิบายไว้ในศีลข้อกรรมอื่น มันมีความละเมียดละไมอยู่ในเรื่องตรงนั้น แต่ถ้าอยู่ขนาดนั้นก็เรียกระดับศีลธรรมจัญญาเป็นการยุติเวรภัยอันตราย เป็นเบญเวรวิรัตคืองดเว้นจากเวรทั้ง5ประการ คงลงไปได้ แล้วไปถึงจุดหนึ่งก็ก้าวไป เป็นเรื่องประพฤติพรหมจรรย์เขาเรียกว่าอพรหมจริยานะฮะ ประพฤติบุตรพรหมคือพรหมเนี่ยท่านบอกว่าพรหมเนี่ยไม่มีเพศผู้หญิงนะฮะ เป็นผลบุญ คือเราจะถือว่าอะไรล่ะดูหมิ่นทางเพศกดขี่ทางเพศอะไรต่ออะไรอย่างนี้สำนวนเวียนเนี่ยหวือหวามากนะตั้งแต่เรื่องคุณฉัตรสุมานออกมา ตั้งตัวเป็นสามเณรีนี่อินเทอร์เน็ตก็ออกมาเยอะเลย คนละประเด็นนะฮะ เป็นกระบวนการของกรรมกระบวนการของสังสารวัฏเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้เนี่ย เพียงแค่ระดับเทวดาระดับสวรรค์เท่านั้นเอง แต่พอเลยขึ้นไปถึงพรหมโลกตั้งแต่ชั้นแรกไปเนี่ย พรหมโลก20ชั้นเนี่ยไม่มีผู้หญิงเนี่ย นั่นเป็นกฎของกรรมกฎของสังสารวัฏมันไม่ใช่ผู้ชายไปดูถูกผู้หญิงหรืออะไรผู้หญิงก็กลายเป็นพรหมกลายเป็นผู้ชายไป นะผู้หญิงที่บรรลุฌานเนี่ยตายปั๊บก็เกิดเป็นพรหม ก็เป็นผู้ชาย มันก็แสดงให้เห็นเป็นกระบวนการของกรรมอะไรอยู่นะแต่ว่าเป็นกฎธรรมชาติคืออย่าไปด่าคนนั้นคนนี้เขา มันในสำนวนของฝรั่งเนี่ยบางทีก็เอามาใช้ก็อย่างนั้นแหละ ฝรั่งเองมันถ้าพูดถึงกฎขี่ทางเพศมันก็เลวร้ายกว่าเอเชียตั้งเยอะ แต่ว่าเราก็ไป หลงไหลได้ปลื้มกับวาทะโวหารของฝรั่งคือไม่นึกถึงอันนี้มันกฎธรรมชาติ เป็นกฎธรรมชาติธรรมดา เพราะการบวชเราจะเห็นว่า มันเป็นวิถีชีวิตของผู้เขาเรียกอนาคาริกคือไม่มีเรือน ไม่มีเรือนหนึ่งก็คือไม่มีครอบครัว สองก็คือไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง นะพอเที่ยวเร่ร่อนไปภิกขาจารไปนะฮะบางพวกก็มีอาสมประจำที่ใดที่หนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของนักบวชเหล่านั้น เป็นเนื้อหาสาระก็อยู่ที่การปฏิบัติ ในนี่แหละก็ในศีลทั้งหลายนี่แหละ ซึ่ง อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่มันก็อยู่ระดับศีลอุโบสถศีลแปดศีลแปดนะ บางทีก็รักษาศีลห้าบางทีก็โอ้ศีลห้านี่อย่างน้อยก็มีนะฮะ ก็จากพระผู้ฤาษี 7-8 ประเภทเนี่ยปรากฏว่าบางประเภทเขาก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้า แสดงว่าท่านรักษาเพียงระดับศีลห้าเท่านั้นเอง แล้วก็ไปเน้นในเรื่องกินนั่นกินนี่กินไอ้ส่วนต่างๆของต้นไม้เนี่ย กินแตกต่างกันแล้วก็ไปวัดไว้เคร่งหรือไม่เคร่งกันในที่ตรงนั้นก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเท่าไหร่ เพราะเนื้อหาสาระของการออกบวชยกตัวอย่างเช่นการออกบวชของพระเวสสันดรเนี่ย เราเห็นว่าแม้จะมีความจำใจคือไม่ค่อยจะจงใจเท่าไหร่ก็ตาม ด้วยความจำใจอยู่บ้างแต่ว่ามันก็กลายเป็นโอกาส อาจจำใจแล้วก็พอใจ แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นพระชาติที่ต้องสร้างทานบารมี ในการไปอยู่ในป่าเป็นฤาษีนี่มันจะบริจาคทานได้ยังไง เพราะใน เทศะนี่คือสถานที่นี้ไม่เอื้อต่อการสร้างบารมี ที่ให้เต็มบริบูรณ์ได้เนี่ย ว่าเมื่อท่านทำตรงนั้นบริบูรณ์ ก็ต้องออกมาเพิ่มพูนให้มากยิ่งขึ้นในส่วนอื่น ก็ไปรักษาศีล ถ้าเราดูแล้วเนี่ยคล้ายๆจะรักษาศีลแปดนะ เพราะว่าแยกอาสมกันอยู่กับพระนางมัทรีกันหาชาลี แล้วก็กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ให้มา แต่ถ้าดูแล้วก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นเหมือนกัน เพราะว่าตอนสลบเนี่ยท่านก็จัดการแก้ไขกันเอง ก็แสดงว่าแต่ว่าศีลชาวบ้านเนี่ยนะฮะศีลชาวบ้านเนี่ยจับต้องร่างกายกันได้นะฮะ เขาเรียกว่าอาคาริยวินัยวินัยของผู้ครองเรือน ไม่ใช่วินัยแบบเดียวกับพระ แต่ว่าตอนนั้นท่านเป็นดาบสแต่ท่านก็ไม่ใช่พระนะฮะ ท่านก็เป็นดาบส มันก็ไม่ค่อยชัดเจนแต่ดูแล้วเนี่ย ก็สำรวมลึกลงไปจนถึงกรอบของศีลแปด ก็มีคำพูดบางอย่างบางตอนที่แสดงว่า รักษาศีลได้ลึกซึ้งมาก ทีนี้ลักษณะเหล่านี้ท่านบอกว่า มีการประกาศโทษกามนั้นเป็นกิจคือแสดงให้เห็นว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในทางเพศไม่สัมพันธ์กันในเรื่องกาม ยกตัวอย่างวินัยของพระเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าอาการเนี่ย มาดูแล้วเหมือนกับรังเกียจ นะเวลาเนี้ยคืออามาเคยไปเจอที่สหรัฐอเมริกาโยมก็ตอบว่า โอ้ ไอ้นี่มันโลกนี่มันคนละสภาพแวดล้อมกันเนี่ยคิดไม่ตรงกันนะ คือแกอาสาจะขับรถนำอาตมาในเที่ยว อามาก็ ไม่ไปนะฮะแต่เราก็หาวิธีพูด บอกไม่อยากจะรบกวนโยมหรอกก็ไม่ต้องการจะไปเที่ยวไหน คงอยู่ที่วัดได้อะไรแต่เนี่ยนะพูด แกกูแหวขึ้นมาทีเดียวเลย บอกนี่ท่านดิฉันรังเกียจดิฉันไม่ได้เป็นขี้เรื้อนนะเลยไปกันใหญ่เลย เลยก็ต้องอธิบายวินัยให้แกฟัง บอกไม่ใช่เรื่องรังเกียจนะเขารังเกียจบาปไม่ใช่รังเกียจคน แต่ว่าการกระทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้ากำหนดห้ามไว้ในพระวินัย เราก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้น มันไม่ใช่ไปรังเกียจอะไรใครหรอก เราจะเห็นว่าแนววินัยทั้งของภิกษุณีทั้งของนักบวชหญิงนักบวชชายนะ เป็นการป้องกันความเกี่ยวข้องทางเพศไว้สูงมาก ภิกษุณีเนี่ยนะผู้ชายนัดหมายไปสู่ที่นัดหมายกับผู้ชายแล้วผู้ชายจับมือนี่ยินดีแต่นั้นเองปรับปาราชิกเลยนะ ของภิกษุณีก็ปรับแค่สังฆาทิเศษคือต้อง อยู่กรรมจึงจะพ้นได้แต่ภิกษุณีนี่สึกเลย นั่นเพื่ออะไรเพื่อต้องการจะเข้มงวดในเรื่องนี้เอาจริงเอาจัง ให้สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกความต้องการในทางเพศในระดับต่างๆจนถึง แสดงให้ปรากฏว่า เห็นโทษของกามได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองพระธรรมเทศนาที่พระเจ้าทรงแสดงในกลุ่มภิกษุนะฮะคือญาติโยมไม่นั่งฟังอยู่ด้วยเนี่ย แสดงโทษของกามไว้แรงมาก เป็นเหมือนกับฝีเป็นเหมือนกับความฝันเป็นเหมือนกับเกียงหั่นเนื้อเป็นเหมือนกับคบเพลิง เป็นเหมือนกับหลุมผ่านเพลิงอะไรเนี่ยฮะต่างๆเหมือนกับสัตราวุธเหมือนกับศีรษะอสรพิษอะไรเนี่ย คือแต่ละอย่างเนี่ยแสดงถึงโทษไว้รุนแรง ถ้าสำหรับผู้จะบวชก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่เราอย่าลืมนะว่า ศีลห้าเองมันก็เป็นพรหมจรรย์ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือกามสังวรหรือ ผู้หญิงเรียกว่าสถาปฏิวัตินะฮะคือซื่อสัตย์ต่อสามีตัวเอง
ผู้ชายเรียกว่าสทารสันโดษคือ ยินดีเฉพาะในปัญญาของตนเองเป็นพรหมจรรย์นะฮะเป็นการประพฤติประเสริฐ และสรุปรวมก็เป็นกามสังวรเมถุนวิรัตเองตัวเมถุนวิรัตเองนี่งดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นพรหมจรรย์ ทีนี้ รองลงมาก็หมายความอยู่ระดับศีลห้าแต่ไม่นอกใจกัน สามีก็ ซื่อตรงต่อภรรยาตนเองภรรยาก็ซื่อตรงต่อสามีของตัวเองขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าลักษณะของเนกขัมมะเนี่ย คือทำยังไงว่าอย่าถึงกับมัวเมาหมกมุ่นจนไม่รู้ว่าลูกเขาเมียใครมันก็อยู่ในกรอบของเนกขัมมะได้แล้ว อย่างน้อยก็ควบคุมกิเลสควบคุมอารมณ์ไว้ได้มันอยู่ในกรอบนะฮะเป็นบันไดที่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะถึงจุดหนึ่งในท่านบอกว่ามีอันหลัง หันหลังจากโทษนั้น คือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับกามเรียกว่าสลัดหลุดไปเลย คือไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ถามว่าทำอะไรเขาบอกว่ามันมีการที่ใจสลดเนี่ย คือเห็นโทษของกามแล้วก็สลดรูที่คนเนี่ย ว่ากามเป็นเหตุกามเป็นข้อมูลกามเป็นตัวสร้างให้บังเกิดขึ้น เราลองดูเลย สงครามรามเกียรติ์เนี่ย คนตายกันสักเท่าไหร่ เสียหายธรรมชาติอะไรต่ออะไรถูกทำลายเท่าไหร่ เพราะผู้ชายสองคนแย่งผู้หญิงคนเดียวกันแต่นั้นเอง เรามองขุนช้างขุนแผนก็เรื่องผู้ชายสองคนแย่งผู้หญิงคนเดียวกัน จะมองเรื่องของพระอภัยมณีก็เรื่องผู้หญิงสองคนแย่งผู้ชายคนเดียวกัน แล้ววรรณคดีของเรานั้นจะเรื่องเพศมากที่สุดๆเลย อะไรก็ตามยุ่งในเรื่องเพศ แล้วก็ดึงคนอื่นเข้ามาเดือดร้อนในเรื่องเหล่านี้ เพราะคนที่ก็มองเขาดูเหตุดูผล มันก็จะเกิดความสลดใจ คือโทษของกามเนี่ยต้องคิดต้องดูต้องนึกเหนียวนึกอยู่เรื่อยๆนะฮะพิจารณาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็จะมองเห็นโทษ เพราะฉะนั้นบางทีท่านอุปมาให้เห็นเนี่ยค่อนข้างชัดนะฮะ เช่นบางทีภรรยาฆ่าสามีสามีฆ่าภรรยาก็เหมือนกับศัสตราหรือเหมือนกับศีรษะอสรพิษ การครองเรือนไม่ดีมีปัญหา มันเหมือนคนจับอสรพิษที่จับไม่ดีตายนะ แล้วไอ้โครงสร้างความคิดเหล่านี้ที่โบราณเขาพูดไว้ช้างสารงูเห่าฆ่าเก่าเมียรักเนี่ย เห็นไหมมันใกล้ชิดตรงนั้นแล้วก็เรื่องกับกามมันนั่นแหละ เป็นปัญหาใหญ่มาก ดังนั้นถ้าคนมองเห็นโทษแล้วเราจะเห็นว่า ทุกอย่างนั่นแหละในการบำเพ็ญบารมีทั้งหมดเนี่ยมันมาสู่รวมที่เนคขมะนี่นะ คือหมายความว่าทั้งหมดเนี่ย คือต้องการที่จะออกไปจากกามไปโดยลำดับ แต่ว่า อาการที่แสดงเนี่ยอาการของเนคขมะที่เห็นชัดเนี่ยมันไม่จะอยู่ที่รูปแบบแต่อยู่ที่รูปของศีล คือหมายความว่าการสำรวมระวังในศีลเนี่ยเป็นอาการของเนคขมะ เพราะว่าคุณลักษณะของนักบวช ก็คือสงบบาปก็คือเว้นบาปเว้นบาปขนาดไหนแล้วเว้นบาปจนสงบบาปสงบบาปขนาดไหน มันขนาดต้องมีตัวกระตุ้นนะ มีตัวกระตุ้นแล้วไม่ยอมทำบาป มีตัวยั่วยวนแล้วก็ไม่ยอมทำบาป แน่นอนมันก็ยากนะฮะ เพราะงั้นเพื่อตัดไฟแต่ต้นลม เราจะเห็นว่าในพระวินัยของพระเนี่ย ห้าม นั่งในที่ลับตาลับหูกับผู้หญิง2 ต่อ 2แล้วก็ซ้อนเอาไว้ด้วยนะฮะสนทนากันเกิน6 คำไม่ได้ อันนี้ก็คือวินัยที่ต้องการจะตัดกระแส คือบางทีเนี่ย ก็ทรงสอนว่ามัน กิเลสบางประเภทเนี่ยเช่นตัณหาเนี่ยเราอาศัยเพื่อไปนิพพานได้นะมันลักษณะมันก็แผ่ อาศัยข้ามฟากได้แต่เมื่อจะขึ้นฟากก็ไม่ต้องเอาแพไปนะฮะ ก็ทิ้งแพเอาไว้แล้วตัวเองก็ขึ้นฟากได้ เป็นการเน้นย้ำการปฏิบัติ ที่ให้สงบ จากราคะ ไม่ให้เผาลนใจเกินไปอย่างน้อยเนี่ยไม่เผาลนใจเกินไปนะ มันอยู่ในกรอบของเนคขมะ คือไม่ถึงออกเป็นทุจริตทางกายกับทางวาจาพูดง่ายอย่างนั้นนะคือไม่ออกในทุจริตทางกายทางวาจาก็ถือว่าอยู่ในกรอบของพรหมจรรย์ พระพรหมจรรย์ที่ทรงแสดงไว้เนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยก็เนี่ยการแสดงความมีน้ำใจต่อคนอื่นช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์การดูแลกันเห็นคนแก่จะข้ามสะพานก็ช่วยคนแก่ถือของจะหน่อย เห็นเด็กจะข้ามถนนก็ช่วย ส่งเธอให้ข้ามถนนโดยปลอดภัยเป็นต้นเนี่ยนี่ที่จริงเป็นพรหมจรรย์นะ มันคืออะไรก็ตามถ้าเรากล่าวโดยสรุปและการลดละกิเลสเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในกรอบของเนคขมะด้วยกัน ดังนั้นมันเปิดโอกาสกว้างให้คนทั้งหลายเนี่ย สามารถ บำเพ็ญเนคขมะบารมีได้ เพราะฉะนั้นทรงจำแนกประเภทของบุคคลไว้เป็นสี่ประเภททรงใช้คำว่าออก คือคนบางคนกายก็ไม่ออกใจก็ไม่ออกหมายความว่ากายก็พัวพันหมกมุ่นอยู่ในกามคุณทั้งหลาย อย่างนี้อย่างแหล่งเริงรมย์ทั้งหลายในบ้านเราเนี่ย มันอยู่ที่ใจมากกว่านะ เดี๋ยวมายังนึกว่าตอนนั้นนะมาอายุประมาณ19นะ อายุประมาณ19ก็ยังหนุ่ม วัยรุ่นอยู่นะ แต่เราก็พักอยู่ที่ ใกล้บาร์นะเดินผ่านเข้าผ่านออกไม่เคยมองเลย ไม่เคยมีความรู้สึกอยากจะเข้าไป ไม่เคยรู้สึกอยากดูอยากฟังอะไร ก็ยังนึกถึงว่าเราก็หลุดรอดปลอดภัยมาได้นะ เพราะเราไม่เห็นมันได้สาระอะไรแล้วรู้สึกอายนะบางทีเราเห็นเขาอายเขาแต่งเนื้อแต่งตัวนี่เรา ก็อยู่ข้างนอกนะฮะเดินข้างนอกเราก็อายแทนนะ อันนี้ก็คืออะไรก็คือ มันรู้สึกสลดอ่ะ มันรู้สึกสลด ใน เรื่องที่เกี่ยวกับกามเป็นเหตุกามเป็นข้าวมูลกามเป็นตัวสร้างให้มันเกิดขึ้นเนี่ย รบกันแต่เป็นแทบตาย คนตายกันเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อแย่งครอบครองผู้หญิงคนเดียวกันผู้ชายคนเดียวกัน มันโลกมันน่าสลดหดหู่มาก เพราะแนวตรงนี้เราจะเห็นว่าจริงๆเนื้อหาสาระก็คือแนวพรหมจรรย์ แนวพรหมจรรย์ก็คือ พยายามสำรวมระวัง พยายามละความชั่ว และจนจิตมันกิเลสมันจางมันคลายมันบรรเทาลงไปมากน้อยก็ไม่รู้แหละ อย่างน้อยก็บางขณะ ปราศจากราคะบางขณะปราศจากโทสะบางขณะปราศจากโมหะบางขณะมันก็บุญแล้วนะ เป็นอารมณ์กรรมฐานนะตอนนี้เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเลย แล้วก็ จนไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราก็สำรวมระวังหนักยิ่งขึ้น จนจิตใจไม่เหนียวนึกตรึกนึก เดินหน้าความใคร่คือคุมถึงอกุศลวิตก แต่ว่าจิตมันต้องคิดนะจิตก็ต้องคิดอารมณ์ ในเมื่อห้ามไม่ให้ตรึกนึกทำไงคือจิตก็เอากุศลเข้ามาคิด ที่เราเรียกว่าเนคขมะสังกัปปะเห็นไหมเนคขมะสังกัปปะได้จริงมันเป็นความคิดอ่ะ เนคขมะสังกัปปะก็คือจิตมันคิดที่จะออกจากกามเพราะว่าเห็นโทษของกามสลดใจในเรื่องกามทั้งหลายเนี่ย โลกมันวุ่นวายทั้งหลายเราลองดูเปอร์เซ็นต์เรื่องกามมันจะสูงที่สุด ในข่าวหนังสือพิมพ์ลองเช็คข่าวดูก็ได้โดยเฉพาะข่าวข้างหน้าหน้าหนึ่งเนี่ย คือเรื่องไม่เป็นเรื่องอะนะ หนังสือพิมพ์นี่ก็ชอบคนน่ะ เรื่องไม่เป็นเรื่องขึ้นตัวไม้เลยนะฮะ ขึ้นตัวไม้เลย นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่า จิตใจมันฝักใฝ่อยู่ในเรื่องเหล่านั้น แต่นั้นถ้าเราออกบวชได้เรา กายเราออกบวช แต่บางทีใจไม่ออกใจไม่ออกมันก็ยุ่งนะผลสุดแล้วผลสุดท้ายอยู่ไม่ได้ แล้วคนบางคนบวชไม่กี่วันก็บอกว่าร้อน นี่เคยเจอเณรองค์นะแกบอกมันก็ตกนรกบอกเอ๊ะแปลกเณร ทำไมบวชไม่กี่วันมันก็ตกนรก แล้วแกก็ขอลาสึกก็ให้สึกไปนะ พ่อก็เป็น คณบดีทำไปอย่างนึกเอ๊ะแปลกเณรคนนี้ยังไม่พบกันจนทุกวันเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือใจออกกายไม่ออกไอ้นี่ญาติโยมทั่วไปเนี่ยสามารถทำได้คือเว้นบาป เว้นบาปบางเรื่อง นะเช่นตรงเนี้ยเช่นสร้างสังคมที่อบอุ่นก็คืออย่านอกใจกันนี่ก็เป็นพรหมจรรย์ทั้งคู่แล้ว แล้วก็ วันสำคัญสำคัญวันพระวันเจ้าอะไรต่ออะไรเนี่ยหยุดเรื่องเพศสัมพันธ์ได้บ้าง ก็เป็นพรหมจรรย์อีกข้อหนึ่งนะ แล้วก็บริจาคทานช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นก็เป็นพรหมจรรย์นี่แหละเห็นไหมที่จริงกิเลสมันลดทั้งนั้นนะ มันก็อยู่ในกรอบเนื้อหาของเนคขมะด้วยกันทั้งนั้น แต่เนื้อหาสาระจริงๆคือหลักการที่เป็นอุดมคติของพุทธศาสนาจริงๆนั้น ก็มุ่งไปสู่ผลสูงสุดซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเป็นแรงส่งของบารมี นั่นคือออกจากกามได้ทั้งกายทั้งใจแล้วออกได้จริงๆเนี่ยคือต้องเป็นพระอรหันต์นะฮะ ก็เราจะเห็นว่ามันจริงๆมันเริ่มจากพระอนาคามี แต่ออกได้จริงๆ ส่วนพระโสดาบันพระสกิทาคานั้นพระสกิทาคานั้นยังไม่พบว่ามีครอบครัว แต่พระโสดาบันไม่มีครอบครัว ก็แสดงว่ายังไม่ออกจากกามจริง คนที่ออกจากกามจริงๆแล้วก็มีความชัดเจนเนี่ยคือตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปเพราะเป็นผู้ละกามราคะได้ นี่ก็เป็นเนคขมมะบารมีซึ่งก็หมายความว่าเราก็ยึดถือเป็นแนวในการดำเนินชีวิตของเราได้ระดับหนึ่ง ต้องฟังทางไหน ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี